เจอกอบได้อะไรเนี่ย
เฮ้ยว่าไง my friend
Hello bro
กูได้ของหายากมาทั้งนั้นวันเนี้ย limited
ขอดูหน่อยมีอะไรบ้าง
ปรกหนุมานวัดซับลำไย
เฮ้ย
สร้างไม่เกิน10 องค์
นี่น่าจะแลเลย
แต่อย่าลืมนะ10 องค์เนี่ย เจ้าของผู้สร้างละลายไปแล้ว7เหลือ3อยู่กู2ปีหนึ่งจะผ่านกูสักองค์หนึ่ง
เฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่เหลือ3 องค์เอาจริงอีกองค์หนึ่งไม่รู้อยู่ใครแต่ว่าอีก2 องค์อยู่กู
นี่หายากอะเลย
หายาก
แบบนี้ปะ
อ้าว
อาทิตย์ก่อนเอามาขายกูแล้วปะ
อาทิตย์ก่อนนี่เหรอ
เออ
เอ้า ไม่ใช่กูขายอีกคนไหมวะชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปอันนี้มึงไม่มีแน่นอนตลับสีพึ่งตัวตลับไม่ทันแต่ตัวสีพึ่งทันหงหลวงปู่หงหม้อเดียว
เออเออ เออ โอ้
3 ปีกูจะหมุนเวียนกับกูองค์หนึ่ง
แบบนี้ปะ
เฮ้ย มึงมี3 อันเลยเหรอ
ก็วันนั้นเหมามาที่มึงให้กูไปเหมาพาบ้าน
กูอีกแล้วเหรอ
เออ
วันนั้นมันเจอลังไง
เออว่ะ
ไม่เอาละชิ้นนี้ไม่เอาละอยากเป็นเบอร์หนึ่งปูหมุนไหม
ไอ เอออยากเป็นขอดูหน่อย
แม่งมีทุกชิ้นเลย อันนี้เขี้ยวหมี เขี้ยวหมีในป่าภูเขาควายสายสมเด็จลุนมึงดู หมีตัวนี้เอาเขี้ยวปักต้นไม้ทิ้งไว้ ถอดเปลี่ยนหน่อตัวเองจริงๆ
เอออันนี้หายากจริง
หมีนี่จะมีแค่เขี้ยว2 อันนะ
เออ
ตัวเนี้ยเขี้ยวอีกข้างส่วนอีกข้างเนี่ยเขาบอกว่าตามตำราดิหายไปแล้ว
เฮ้ย
ตกทะเลไปแล้ว
ไอ้นี่มีอย่างเดียวเลยดีทีนี้อย่างเดียวด้วย
มึงต้องไปงมในมหาสมุทรอ่าวไทย
โอ้ย
ถ้ามึงอยากได้อีกองค์
เหมือนกันไหมเนี่ย ใช่ปะ เพิ่งฝ่ายมดมาขายกูอะ
ไอ้โมดเหรอไอ้โมดเอาไปขายมึงเหรอ
ใช่ไหมอย่างเดียวกันเลย เออไอ้มดบอกได้มาจากมึงอะ
โอ้ไอ้โมดน่าจะไปงมในมหาสมุทรเอามาให้มึง
อ้าวแล้วอันนั้นนะ
พอละกูไม่ขายมึงละไอ้เหี้ยมีทุกอย่างเลย
อ้าว
ไปเลิก
อ้าวแล้วสรุปอันไหนตำนานเนี่ย